สวัสดีครับ บ่าวใจยโสธรวันนี้จะพานำชมสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นอีกที่หนึ่งครับ นี่คือสถานที่ที่สำคัญที่ว่าถึงนะครับ ก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดขอนแก่น บริเวณนี้คือบริเวณด้านหน้าที่เข้ามานะครับ เข้าได้หลายทิศนะครับ เข้าได้สามทาง อาคารสีขาวนี้คืออาคารพิพิธภัณฑ์หลักนะครับ เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์หลักที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นบ้านพักของทางราชการ เป็นอาคารสำนักงานต่างๆนะครับ จุดที่จะนำชมวันนี้นะครับ เป็นอาคารใบเสมา อาคารใบเสมาก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญนะครับ แต่ถ้าเราไปที่อาคารพิพิธภัณฑ์ก็จะมีด้วยกันอยู่สองชั้นนะครับ มีกันอยู่สองชั้น เราสามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับ และด้านหลังก็จะเป็นที่จัดแสดง ที่จัดแสดงต่างๆ เราก็ไปชมได้ ส่วนด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกของสำนักงานพิพิธภัณฑ์ เป็นอาคารใบเสมา พอเข้ามาด้านหน้านะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีใบเสมาต่างๆ ก็จะมีเอกสารของทางราชการประกอบไว้นะครับ มีอยู่ด้วยกันอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถว หกแถวนะครับ มีหกแถว เดี๋ยวเราชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ นี่คือใบเสมาหินทราย ราวพุทธศตวรรษที่ 14 ได้จากวัดเชิงชุมนะครับ พระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครนะครับ มันพันกว่าปีนะครับ นี่มาจากสกลนคร นี่คือจารึกสถาปนาสีมา จารึกด้วยอักษรปัลลวะภาษาสันสกฤตนะครับ 1,300 ปีแล้วนะครับ จากอำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีครับ ก็จะขอเป็นบางส่วนนะครับ ก็จะเป็นเอกสารทางราชการประกอบไว้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ชมตัวนี้ก่อน นี่คือใบเสมาจารึกเช่นเดียวกันครับ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นสถานที่ที่สำคัญต่างๆนะครับ ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก็จะรวบรวมนะครับ แล้วก็มาเก็บไว้ที่นี่นะครับ เพื่อง่ายในการดูแลรักษาและก็ศึกษานะครับ เข้ามาข้างในแล้วก็เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราชมยอดนี้นะครับ ใบเสมาหินทรายทรงสี่เหลี่ยมยอดกระโจม พุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 ก็ประมาณ 1,200 ปีนะครับ อันนี้ยังไม่ทราบที่มานะครับ เอกสารยังไม่ทราบที่มา ชมตัวนี้นะครับ ใบเสมาหินทรายนะครับ ประมาณ 1,200 ปีครับ ที่บ้านหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่มาจากกาฬสินธุ์ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นคล้ายพระธาตุนะครับ เป็นพระธาตุ ลองชมตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ใบเสมาหินทรายนะครับ อายุ 1,200 ปีเหมือนกัน มาจากอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่คือในอาคารเท่านั้นนะครับ นอกอาคารก็มีนะครับ นอกอาคารก็โดยรอบหมดเลย เพราะว่าที่นี่คือพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่เก็บไว้เพื่อการศึกษา เพื่อการเรียนรู้ เพื่อเป็นหลักฐานของทางราชการนะครับ จะได้เก็บรักษาไว้สืบลูกสืบหลานต่อไป ดูแท่นนี้นะครับ ใบเสมาหินทรายจากประมาณ 1,200 ปีเช่นเดียวกันครับ มาจากอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย จากหนองคาย กว้างก็ประมาณสัก 15 เมตรนะครับ กว้าง 15 เมตร ยาวก็ประมาณ 15 เมตรนะครับ มีอยู่กันอยู่หกแถวนะครับ อาคารใบเสมาก็จะเป็นที่เก็บนะครับ ใบเสมาทั่วไป แล้วก็มารวบรวมไว้ที่นี่ ในส่วนของจังหวัดขอนแก่นก็จะรวบรวมในของภาคอีสานส่วนนี้ไว้นะครับ อายุเฉลี่ยก็ประมาณ 1,000 กว่าปีขึ้นไปนะครับ 1,200 ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหลักฐานเป็นประกอบอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ข้อมูลก็บอกว่า ใบเสมาหินทรายจากหลักหินสู่ศรัทธาในพุทธศาสนา มีพระธาตุยาคู กุดโง้งชัยภูมิ บ้านผือ กมลาไสย เสมาหรือสีมานะครับ ก็จะเป็นมาจากวังสะพุงนะครับ กาฬสินธุ์ หลายพื้นที่นะครับ มารวบรวมไว้ที่นี่นะครับ ทางราชการได้รวบรวมไว้ที่เพื่อเราได้ศึกษาเรียนรู้ อยู่ในพื้นที่ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดขอนแก่นนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะ มีเยอะนะครับ มีรอบ มีสนามหญ้า มีใบเสมาโดยรอบ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นอาคารหลักด้านนี้นะครับ อาคารพิพิธภัณฑ์จะมีอยู่สองชั้น มีอยู่สองชั้น แล้วก็มีด้านหลังก็จะเป็นที่จัดแสดงต่างๆ เช่น วิถีชีวิตสมัยโบราณนะครับ ก็เป็นมาประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็มีนะครับ ด้านข้างก็มี วันนี้บ่าวใจยโสธรก็นำชมสถานที่นี้ที่เป็นอาคารใบเสมา ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อการศึกษาเรียนรู้และเพื่อการชมนะครับ เปิดพุธถึงอาทิตย์นะครับ 9 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกา 09:00 ถึง 16:00 จันทร์อังคารและวันนักขัตฤกษ์ไม่เปิดทำการนะครับ ปิด ค่าชม 20 บาทนะครับ สำหรับคนไทยของเรา คนต่างประเทศ 200 บาทนะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณครับ